น้าเตยหน้าแนนนี่
หนึ่งเดียวคนนี้
เป็นผี
การรับ
แชมป์ไม่ต้องปิดหรอก
มีโอกาส ก็ถือเป็นเกมที่ดีนะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีแต่ประสิทธิภาพในเรื่องของการบล็อกเรื่องอะไรเขาก็ดีแต่เราก็สู้ได้เต็ม กัดฟันสู้แม่งเลยแบบ คือเรียกว่า อย่า
แต่มาทุกส่วนเหมือนกันเหมือนเซอร์เบีย แต่แรงซีที่จะถอยลงมาเนี่ยเขาต้องเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าก็มีผลนะ เราต้องอาศัยการเคลื่อนที่ของบล็อกแล้วก็การบอลที่มันไกลขึ้นยี่สิบสาม
สิบสามโรบินสัน
ยี่สิบสามที่เปลี่ยนลงมาโรบินสันถูกไหมลองเอาให้ชัด มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะนักปะ
หนึ่งพันเมตร
บอลข้างหลังนะครับ เพิ่มเติมจากพี่นัท บอลที่ให้เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยมาคุมตำแหน่งเก้าให้ได้ เพราะว่าบางทีมันตียาวถูกไหม มันตียาวไปลงหนึ่งเลยอย่างเงี้ย ไม่งั้นบอลสั้นไม่ขึ้นมันจะดูบล็อกมันขึ้นลอยแล้วมีบล็อกถูกไหม